ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อม ลำดับที่3เรื่อง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บทที่1เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง กิจวัตรประจำวันของท่านพระครูคือตื่นนอนตั้งแต่ตี 4แล้วปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไปจนถึง6 โมงเช้า จากนั้นจึงจะออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ให้ชาวบ้านร้านถิ่นได้มีโอกาสสร้างคุณความดีด้วยการบริจาคทาน เพื่อกำจัดความตระหนี่เหนียวแน่นออกไปจากจิตใจ ท่านพระครูถือว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นข้อวัดปฏิบัติที่สำคัญเป็นลำดับแรก พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่อาศัยอยู่ในวัดป่ามะม่วงแห่งนี้ จะต้องปฏิบัติทุกวันเพื่อขัดเกลากิเลสเครื่องเศร้าหมองในตัวให้ลดน้อยลง และต้องนำไปสั่งสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตาม เป็นอันได้ประโยชน์ทั้งสองส่วน คือประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสท่านพระครูย้ำเตือนพระลูกวัดอยู่เสมอว่า หน้าที่ของบรรพชิตที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้มี3ข้อ คือศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมและสั่งสอนธรรม ผู้ใดเกียจคร้านละเลยต่อหน้าที่ถือว่าบวชเสียเข้าสุข และได้ชื่อว่ายังชีพอยู่ด้วยการเบียดเบียนชาวบ้าน พวกญาติโยมเขาไม่เลื่อมใสศรัทธาพระประเภทนี้ ถ้าอย่างนั้นพวกพระที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์ใบ้หวย รับปลุกเสกลงเลขยันต์ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของพระใช่ไหมครับหลวงพ่อ พระบวชใหม่รูปหนึ่งถามขึ้น ฉันไม่อยากเรียกคนประเภทนั้นว่าพระ เรียกว่าพวกอาศัยผ้าเหลืองหากินดูจะเหมาะกว่า คนสมัยนี้มักหากินกันแปลกๆไม่ยักกลัวบาปกลัวกรรม เขาคงไม่เชื่อว่าบาปกรรมมีจริงกระมังครับ แต่บางคนทั้งๆที่เชื่อก็ยังทำ ฉันไม่อยากจะพูด พระบางองค์เป็นถึงท่านเจ้าคุณ แต่เบื้องหลัง อย่าพูดดีกว่าฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้ มันกระทบกระเทือนสถาบันสงฆ์เพราะพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังมีอีกมาก ท่านพระครูพูดอย่างปรงตก หลวงพ่อครับ ผมเคยฟังมาว่าท่านเจ้าคุณบางองค์ค้ายาเสพติดจริงหรือเปล่าครับ ภิกษุหนุ่มถามอีก อย่าคิดอะไรมากตั้งหน้าตั้งตาเจริญกรรมฐานไปดีกว่า บางครั้งการรู้อะไรมากๆมันก็เป็นภัยกับตัวเราเอง คิดเสียว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว ข้อนี้เป็นสัจธรรม ครับ ผมสบายใจมากที่ได้มาบวชอยู่วัดนี้ ผู้บวชใหม่พูดอย่างปลาบปลื้ม ที่นี่ไม่รับคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่ไม่ทำหน้าที่ของพระ ใครมาอยู่วัดนี้แล้วไม่เอากรรมฐานก็นิมนต์ไปอยู่วัดอื่น ฉันต้องการคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ ขึ้นชื่อว่าสงฆ์ต้องเป็นสุปฏิปันโนที่แท้ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นศากยบุตรอย่างสมบูรณ์แบบ ท่านพระครูพูดเสียงหนักแน่น ชื่อเสียงด้านความเคร่งครัดในการปฏิบัติของพระวัดนี้ขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งบรรพชิตและฆราวาสผู้มุ่งความสงบทางจิตพากันมุ่งหน้ามายังวัดแห่งนี้ซึ่งตั้งเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานและมีชื่อเสียงโด่งดังมานาน กุฏกรรมฐานถูกสร้างขึ้นหลังแล้วหลังเล่าจนเต็มบริเวณวัด กระนั้นก็ยังไม่เพียงพอแก่ความต้องการของบรรดาผู้แสวงหาโมกขธรรม ผู้ไม่ถือว่าเรื่องที่พักอาศัยเป็นอุปสรรคต่อการสร้างบุญบารมี ด้วยเหตุนี้จึงมักปรากฏอยู่เสมอที่พวกเขาพากันไปกางกรดอยู่นอกวัด โดยไม่อาทรต่อความร้อนหนาวของอากาศ ขอเพียงให้จิตสงบเย็นเป็นพอ เช้าวันหนึ่งในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2516 หลังจากที่ท่านพระครูปฏิบัติกรรมฐานเสร็จก็เตรียมตัวออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ โดยมีลูกศิษย์หิ้วปิ่นโตเดินตามหลัง เมื่อท่านอุ้มบาตรเดินออกมาถึงหน้าประตูเข้าวัด ก็พบชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งอายุราวๆ30 ปี สะพายกระเป๋าเสื้อผ้าใบย่อมไว้บนบ่าข้างขวา เดินเข้ามานั่งยองๆยกมือไหว้แล้วถามท่านด้วยอาการตื่นเต้นว่า ท่านพระครูเจริญเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงใช่หรือเปล่าครับ เสียงที่พูดฟังแปลงหูแสดงว่าไม่ใช่คนถิ่นนี้ ฉันนี่แหละเธอคงไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม ท่านถาม ท่าทางเขาดีใจและประหลาดใจระคนกัน รีบตอบท่านว่า ครับผมมาจากกาฬสินธุ์ มีธุระอะไรกับฉันหรือ มีครับ สำคัญมากแต่ผมคือมันเป็นความลับครับ เขาพูดอึกอึกอักอักครั้นจะบอกไปตามตรงว่าไม่อยากให้ลูกศิษย์ของท่านรู้ก็เกรงว่าเจ้าหมอนั่นจะตั้งตัวเป็นศัตรู เอาละฉันเข้าใจ ว่าแต่ว่าธุระของเธอด่วนมากหรือเปล่า ถ้าไม่รีบร้อนรอฉันกลับจากบิณฑบาตเสียก่อนจะได้ไหม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงหาทางออกให้ ได้ครับได้ ผมจะรอท่านอยู่ตรงนี้ ชายต่างถิ่นรีบตอบ ท่านพระครูตั้งสติกำหนดเห็นหนอและเพ่งสายตาไปที่หน้าผากของเขา ก็ได้รู้ว่าบุคคลผู้นี้มิได้มาร้าย จึงชี้มือไปที่กุฏิของท่านแล้วพูดว่า ไปนั่งรอที่กุฏิของฉันดีกว่า นั่นหลังนั้น ชายหนุ่มยกมือไหว้อีกครั้งแล้วจึงเดินไปรออยู่ที่กุฏิตามคำสั่งของท่าน เขาดีใจและแปลกใจมากที่เหตุการณ์ช่างตรงกับความฝัน พระรูปนั้นมาปรากฏให้เขาเห็นในฝันติดติดกันถึง3 คืนจนเขาจำท่านได้ติดตา ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เขาปลดกระเป๋าออกจากบ่าวางลงที่พื้นแล้วเดินสำรวจไปรอบๆวัด ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่เขาเห็นในฝัน เสียงประหลาดสั่งให้เขามาแก้กรรมที่วัดแห่งนี้ บอกชื่อวัดที่ตั้งพร้อมทั้งชื่อสมภารเสร็จสรรพ เขาสู้อุตส่าห์เดินทางดั้นด้นมาเพื่อจะพิสูจน์และก็ได้พบแล้ว เพียงแต่ยังไม่รู้เท่านั้นว่า แก้กรรมเป็นอย่างไร แต่ก็แปลกที่เสียงนั้นช่างไม่เหมือนกับเสียงของท่านพระครูเลยสักนิด มันก้องกังวานและดูมีอำนาจลึกลับอย่างไรชอบกล จะเป็นเสียงใครกันหนอ คงจะต้องถามท่านพระครูดู ท่านคงจะรู้ เขาแน่ใจว่าท่านต้องรู้ เกือบ8 โมงท่านพระครูและลูกศิษย์จึงกลับมา ท่านวางบาตรไว้บนอาสนะแล้วจึงเข้าไปล้างมือล้างเท้าในห้องน้ำ ลูกศิษย์จัดเตรียมสำรับไว้พร้อมแล้ว จึงถอยออกมานั่งคอยรับใช้อยู่ห่างๆท่านพระครูตั้งสติพิจารณาอาหารแล้วจึงลงมือฉันพร้อมทั้งทำกรรมฐาน เริ่มตั้งแต่ เห็นหนอ ตัก ยก มา อ้าใส่เคี้ยวกลืน ทุกอิริยาบถถูกกำกับด้วยหนอ ข้าวแต่ละคำจึงถูกท่านฉันอย่างมีสติ ฉันเสร็จลูกศิษย์ยกสำรับลงมาวางที่พื้นเพื่อจะกินอาหารที่เหลือและเก็บไว้กินมื้อกลางวันกับมื้อเย็น ส่วนท่านพระครูท่านฉันมื้อเดียว บางวันงานยุ่งมากก็ไม่ฉันไม่จำวัด แต่ท่านก็ไม่มีอาการอ่อนเพลียหรือเมื่อยล้า เพราะอยู่ด้วยอำนาจของสมาธิที่คนธรรมดาธรรมดาไม่อาจทำเช่นนั้นได้ อ้าวกินข้าวกินปลาเสียก่อนมีเรื่องอะไรค่อยว่ากันทีหลัง ท่านบอกชายแปลกหน้า ลูกศิษย์วัดตักข้าวใส่จาน2 จานแล้วเรียกเขามาร่วมวง ท่านพระครูลุกออกไปแปรงฟันบ้วนปากในห้องน้ำรับประทานอาหารเสร็จชายหนุ่มช่วยลูกศิษย์วัดล้างจาน เสร็จแล้วจึงเข้าไปหาท่านพระครู เห็นท่านนั่งขัดสมาธิก็นั่งท่านั้นบ้าง ลูกศิษย์วัดต้องมากระซิบว่าให้นั่งพับเพียบ เธอชื่ออะไรมาที่นี่ได้อย่างไร ท่านพระครูถาม บัวเหียวครับ ผมเดินมา ชายหนุ่มผู้มีนามว่าบัวเหียวตอบ เดินมาจากไหน คงไม่ใช่จากกาฬสินธุ์นะ ครับ ผมเดินมาจากกาฬสินธุ์กว่าจะถึงที่นี่กินเวลา15 วันพอดี เขาตอบ ทำไมถึงไม่ขึ้นรถมาล่ะ รถโดยสารมีออกเยอะแยะ ในฝันเขาบอกให้เดินมาครับ อ้อเชื่อฝัน ท่านพระครูยิ้มอย่างใจดี บางครั้งคนที่มาหาท่านก็มีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังเสมอๆ เอ ชื่อแปลกดีนี่นะ ฟังเหมือนชื่อยวน เป็นยวนหรือเปล่า ท่านวกกลับมาถามเรื่องชื่อ ผม เป็นไทยครับ นายบัวเหียวรีบตอบ เขากลัวท่านพระครูจะไม่ยอมให้บวชถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนยวน แล้วไปยังไงมายังไงถึงได้มาถึงที่นี่ เรื่องมันแปลกประหลาดมากครับ ท่านพระครู เรียกฉันว่าหลวงพ่อเหมือนที่คนอื่นเขาเรียกก็แล้วกัน ครับหลวงพ่อผมจะเล่าให้หลวงพ่อฟังตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ชายหนุ่มนิ่งไปอึดใจหนึ่งเหมือนจะทบทวนความทรงจำแล้วจึงเริ่มต้นเล่า ผมเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์พ่อกับแม่ทำงานอยู่ในโรงฆ่าสัตว์ พ่อมีหน้าที่ฆ่าวัวฆ่าควาย ซึ่งวันหนึ่งหนึ่งจะฆ่าหลายตัว ส่วนแม่ก็ช่วยแล่เนื้อหนังกระดูกตลอดจนพวกเครื่องในออกจากกัน เพื่อเตรียมส่งขาย มีร้านค้าย่อยมารับเอาไปขายราวๆตี 4ผมก็เกิดและโตมาในโรงฆ่าสัตว์ ได้เห็นพ่อกับแม่ทำงานทุกวัน เฒ่าแก่เขาให้พวกเรากินอยู่ในนั้นเสร็จ เมื่อผมโตพ่อก็พาไปเข้าโรงเรียนรัฐบาล พอจบประถม 4จึงออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน แรกๆก็ช่วยแม่แล่เนื้อ พอโตอายุ 14-15 ก็ช่วยพ่อฆ่าวัวควาย ปีต่อมาพ่อก็ตายเฒ่าแก่เลยให้ผมทำงานแทนพ่อ พ่อเธอเป็นอะไรตาย ท่านพระครูถามขึ้น นายบัวเหียวนิ่งไปพักใหญ่ๆ เมื่อถูกถามเรื่องที่ทำให้สะเทือนใจ ในที่สุดจึงเล่าให้ท่านฟังว่า พ่อถูกแม่แทงตายครับ พ่อผมแกชอบกินเหล้าพอเมาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับแม่ วันที่แกจะตายนั้นแกเมามาก ถึงกับลงไม้ลงมือกับแม่ แม่สู้ไม่ไหวเลยคว้ามีดที่ใช้แทงคอสัตว์นั้น แทงพ่อ ถึงตอนนี้เขาหยุดเล่า ภาพเหตุการณ์สลดสยองในครั้งนั้นผุดขึ้นในความทรงจำ มันแจ่มจ้าชัดเจนเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้น ทั้งที่วันเวลาล่วงเลยมาถึง10 ปีแล้ว แม่เธอก็ต้องติดคุกนะสิ ครับ แม่ถูกจับฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา ศาลตัดสินให้จำคุก20 ปีแต่ลดให้ครึ่งหนึ่งเพราะแม่รับสารภาพ พอปี 2506 ก็ได้รับการลดโทษครึ่งหนึ่งเนื่องในโอกาสที่ในหลวงอายุ3 รอบ เป็นคนไทยต้องพูดราชาศัพท์ได้เขาเรียกว่าทรงเจริญพระชนมายุครบ36 พรรษา ท่านพระครูขัดขึ้น นายบัวเหียวหน้าซีดรีบแก้ตัวเป็นพันละวัน ผมจบแค่ป.4 พูดไม่เป็นหรอกแต่ผมก็เป็นคนไทย เอาละเอาละ ไหนเล่าต่อไปสิ ครับ แม่ติดคุกอยู่5 ปี พอออกจากคุกก็มาทำงานอยู่ที่เก่า ผมก็อยู่กับแม่มาเรื่อยๆกระทั่งผมอายุได้25 ปี ก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับผม หลวงพ่ออาจไม่เชื่อก็ได้ เขาหยุดเล่าและมองหน้าท่านเหมือนจะอย่างดูท่าทีของอีกฝ่าย เล่าไปเถอะ เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วฉันจะบอกทีหลัง ท่านพระครูกล่าวเสียงเรียบ ชายหนุ่มจึงเล่าต่อไปว่า คือเมื่อปีที่แล้วผมฝันประหลาดติดๆกันถึง3 คืน ตอนที่ฝันผมกำลังเคลิ้มเคลิ้ม จะว่าหลับก็ไม่ใช่ ตื่นอยู่ก็ไม่เชิง ในฝันผมเห็นแสงสว่างวาบขึ้น แล้วเห็นหลวงพ่อเห็นวัด ภาพที่เห็นในฝันนั้นชัดเจนมาก จากนั้นก็มีเสียงก้องกังวานดังขึ้น ไม่ทราบว่าเป็นเสียงใคร แต่คงไม่ใช่เสียงหลวงพ่อ มันเหมือนลอยมาจากอากาศ เสียงนั้นบอกว่า บัวเหียวภาพที่เห็นคือวัดป่ามะม่วงพระรูปนั้นชื่อพระครูเจริญเป็นเจ้าอาวาส เจ้าจงไปหาท่านแล้วให้ท่านบวชให้ วัดนี้อยู่ทางทิศตะวันตก ให้เจ้าเดินทางไป15 วันก็จะถึงวัด เจ้าจะสามารถแก้กรรมได้ที่วัดนี้ แล้วภาพและเสียงก็หายไปผมสะดุ้งตื่นก็ได้เวลาทำงานพอดี ตอนแรกผมไม่ได้ใส่ใจ คิดว่ากินมากก็ฝันมาก พอคืนที่2ที่3ก็ฝันแบบเดียวกันนี้อีก เล่าให้แม่ฟังแกก็บอกให้ลองทำตามฝันดู ผมจึงไปขอลางานเถ้าแก่ แกไม่ให้ลาเพราะไม่มีคนแทน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ทำงานมาอีกปีหนึ่ง แล้วก็ได้โอกาสเมื่อแม่มีผัวใหม่ คือผัวใหม่แม่สมัครมาทำงานแทนผม เถ้าแก่เลยยอมให้ลาออกและเดินทางมานี่แหละครับ แล้วตอนนั้นแม่เธออายุเท่าไหร่ 40 กว่าครับ อ้อ40 กว่ายังแต่งงานใหม่ได้ ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม ครับ พ่อใหม่ผมอายุแก่กว่าผมสัก 2-3 ปีเห็นจะได้ เรียกว่าได้ผัวเด็กคราวลูกว่างั้นเถอะ ครับแต่เขาเป็นคนดีขยันขันแข็งแล้วก็ไม่กินเหล้า นายบัวเหี่ยวพูดราวกับว่าความดีของพ่อเลี้ยงจะทำให้ความผิดของแม่ลดน้อยลง เพราะการแต่งงานกับเด็กคราวลูกคราวหลานถือเป็นเรื่องผิดในสายตาของคนทั่วๆไป ถึงจะมีบางคนว่าไม่ผิด แต่อย่างน้อยมันก็ผิดปกติ ท่านพระครูเชื่อตามที่ชายหนุ่มเล่ามาทุกประการแต่เพื่อความแน่ใจจำเป็นต้องมีการตรวจสอบ คิดดังนั้นท่านจึงตั้งสติกำหนดเห็นหนออีกครั้ง และก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเล่ามาเป็นความจริงเกือบทั้งหมด ยกเว้นเรื่องเดียวคือ พ่อหนุ่มผู้นี้เป็นคนยวน ไม่ใช่คนไทย ท่านเข้าใจถึงสาเหตุที่เขาต้องพูดปด และคนที่พูดปดได้ก็เพราะจิตยังหยาบ ต่อเมื่อปฏิบัติกรรมฐานจนจิตละเอียดประณีตขึ้น ก็จะเกิดหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เมื่อนั้นเขาก็จะเลิกทำชั่วพูดชั่วและคิดชั่ว ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเสียงนั้นจึงบอกให้ผมมาแก้กรรมที่วัดนี้ ผมมีกรรมอะไรที่ต้องแก้ในเมื่อผมไม่เคยทำเวรทำกรรมกับใคร หนุ่มวัยเกือบ30เอ่ยขึ้น เขายังไม่รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ การเติบโตมาในโรงฆ่าสัตว์ ได้เห็นได้ทำปาณาติบาตจนชินทำให้จิตใจของเขาหยาบกระด้างเกินกว่าคนปกติ ลองนึกดูให้ดีๆสิถ้าเหตุไม่มีแล้วผลมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่านพระครูลองทดสอบคุณสมบัติทางใจของเขา นายบัวเหียวนั่งนึกอยู่หลายนาที แต่ก็นึกไม่ออก จึงปฏิเสธเสียงหนักแน่น ไม่เคยจริงๆครับ ตั้งแต่จำความได้ผมไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยลักขโมยไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ไม่จริงมั้ง ท่านพระครูขัดขึ้น จริงครับหลวงพ่อผมสาบานได้ อย่าเลยฉันไม่ชอบการสบถสบานเอาเถอะ ถ้ายังนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไร แต่เธอไม่สงสัยบ้างเลยหรือว่า ในเมื่อเธอไม่เคยทำบาปแล้วทำไมถึงเกิดนิมิตว่าจะต้องมาแก้กรรมที่นี่ สิ่งที่เธอเล่ามานั้นไม่ใช่ความฝันแน่นอนเขาเรียกว่านิมิต คนที่จะเห็นนิมิตเช่นนี้ได้จะต้องเป็นคนโชคดีเพราะเรื่องอย่างนี้ไม่เกิดกับใครง่ายๆ เหมือนคนที่ตายไปตกนรกแล้วกลับฟื้นขึ้นมาเล่าให้คนอื่นฟังนั้นเป็นคนโชคดีมาก ทำไมหลวงพ่อถึงคิดว่าคนที่ไปตกนรกเป็นคนโชคดีแล้วครับ ชายหนุ่มถามอย่างสงสัย ไม่เรียกว่าโชคดีแล้วจะเรียกอะไร ก็คนประเภทนี้มีสักกี่คนกันเล่า ที่โชคดีเพราะเขาได้กลับมาแก้ตัวอีกครั้ง ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว พวกคนที่ว่าไม่เชื่อนรก พอฟื้นขึ้นมาก็เห็นรีบทำบุญสร้างคุณความดีกันทุกราย เพราะได้ไปเห็นของจริงมาแล้ว พอเขาทำดี เมื่อตายลงอีกครั้งก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิ ท่านพระครูอธิบาย อบายภูมิแปลว่านรกหรือครับ คนฟังเริ่มสนใจด้วยไอละอองของบุญเก่ายังพอมีเชื้อเหลือหลงอยู่บ้าง อบายภูมิหมายถึงภูมิที่ไม่เจริญ ได้แก่นรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉาน คนที่ทำความชั่วเมื่อตายลงไปจะไปเกิดในอบายภูมินี้ ทำอะไรบ้างครับ จึงจะเรียกว่าทำชั่ว เขาถามอีก ก็ละเมิดศีลห้านี่แหละ รู้จักศีลไหมล่ะ พ่อแม่เคยพาไปทำบุญที่วัดบ้างหรือเปล่า ท่านพระครูถามทั้งที่รู้คำตอบดี เห็นหนอทำให้ท่านรู้กฎแห่งกรรมของบุรุษผู้นี้อย่างทะลุปรุโปร่ง ไม่เคยครับ พ่อกับแม่ไม่เคยเข้าวัดไปทำบุญ แต่ถ้าเข้าไปดูหนังดูลิเกในวัดแล้วก็บ่อย ตอบอย่างพาซื่อ ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่รู้นะสิว่าการกระทำที่ละเมิดศีลห้ามีอะไรบ้าง อยากรู้ไหมล่ะ อยากครับ หลวงพ่อช่วยบอกผมหน่อยเถิดครับ งั้นก็ตั้งใจฟังให้ดีนะ การกระทำที่ละเมิดศีลห้าก็ได้แก่ การฆ่าสัตว์ การลักขโมย การเป็นชู้กับลูกเมียคนอื่น การพูดปด และการดื่มสุราเมรัย ท่านพระครูอธิบาย เพราะถือว่าการสั่งสอนธรรมเป็นหน้าที่ของพระโดยตรง ได้ฟังถ้อยคำของเจ้าอาวาส นายบัวเหียวรู้สึกสะท้านสะเทือนในหัวอก เขาละเมิดศีลไป2 ข้อแล้ว คือฆ่าสัตว์กับพูดปด ส่วนอีก3 ข้อยังไม่เคยทำ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนั้น เขาจะไม่ล่วงละเมิดอย่างเด็ดขาด ก็ไม่ใช่เพราะดื่มสุราเมรัยหรอกหรือ พ่อจึงต้องจบชีวิตลงอย่างอเนจอนาถ หลวงพ่อครับ ฆ่าสัตว์ก็บาปด้วยหรือครับ เขากังขา แน่นอน ถ้าอย่างนั้นผมคงบาปมากเลย เพราะฆ่าวัวฆ่าควายทุกวัน ยกเว้นวันพระซึ่งทางการเขาห้าม ผมคิดว่าฆ่าคนถึงจะบาป ชายหนุ่มเพิ่งจะเข้าใจ สิ่งแวดล้อมและการอบรมเลี้ยงดูได้หล่อหลอมให้เขาเป็นผู้มีจิตใจหยาบกระด้าง แต่โดยเนื้อแท้แล้ว เขาเป็นคนจิตใจดี มีเมตตากรุณา และด้วยเหตุนี้ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจึงบังเกิดขึ้น เมื่อกุศลผลบุญแต่ปางก่อนดลใจให้มาพบกัลยาณมิตร ทีนี้เธอคงจะรู้แล้วสินะว่าทำไมถึงต้องแก้กรรม ท่านพระครูถามเขา ครับ นายบัวเหียวตอบ เขาก้มหน้านิ่งด้วยความรู้สึกละอายใจที่โกหกท่านเรื่องเชื้อชาติของตน ในที่สุดจึงตัดสินใจถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับคนที่ไม่ใช่คนไทยจะบวชที่วัดนี้ได้ไหมครับ ทำไมจะไม่ได้เล่าที่นี่ไม่จำกัดเชื้อชาติถ้ามีจิตศรัทธามาขอบวชและมีคุณสมบัติครบก็บวชได้ทั้งนั้น ท่านพระครูตอบ แล้วคุณสมบัติที่ว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็ต้องเป็นคนมีอาการครบ32ไม่พิกลพิการหรือบ้าใบ้บอดหนวก แล้วก็ต้องได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ หรือถ้ามีเมียก็ต้องให้เมียอนุญาต ถ้าเมียไม่มีแล้วพ่อตายจะบวชได้ไหมครับ ก็แม่อนุญาตหรือเปล่าเล่า อนุญาตครับ ถ้าเช่นนั้นก็บวชได้ไม่มีปัญหา ถามทำไมหรือ ท่านแกล้งถามไปอย่างนั้นเอง ความจริงท่านรู้วาระจิตของชายที่นั่งตรงหน้าหมดสิ้นแล้ว หลวงพ่อครับผมต้องขอโทษที่โกหกหลวงพ่อ หากได้รับการศึกษาอบรมมาดีกว่านี้ นายบัวเหี่ยวคงจะพูดว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอรับกระผมต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้พูดความจริงกับหลวงพ่อ ขอโทษเรื่องอะไรหรือ เรื่องที่ผมโกหกว่าเป็นคนไทยนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนไทย พ่อแม่ผมเป็นยวนแต่ผมเกิดในเมืองไทยจึงได้สัญชาติไทย แต่เชื้อชาติยวน แล้วทำไมต้องพูดปดด้วยเล่า แม้ท่านพระครูจะล่วงรู้เหตุผลกลในของเขาเป็นอย่างดีหากท่านก็จำต้องถามเพื่อให้เขาได้พูดออกมา อันเป็นหลักฐานยืนยันว่า เขาได้ขอขมาในความผิดนั้นแล้ว ก็ถ้าพูดความจริงผมกลัวหลวงพ่อจะไม่ยอมรับบวชให้ผมครับ เขาตอบ อ้าวแล้วกันนี่ฉันไปรับปากรับคำว่าจะบวชให้เธอตั้งแต่เมื่อไร ท่านตั้งใจจะล้อเล่นแต่นายบัวเหียวเข้าใจว่าท่านพูดจริงใจที่กำลังฟูฟ่องนั้นกลับฟุบแฟบลงเสียทันใด